สถานการณ์ล่าสุดเลี่ยงเมืองอุบล ฝั่งตะวันออกวงแหวนไปปากเซน่ะ ไปพิบูลมังสาหาร รถติดตั้งแต่เที่ยงหมดเลยเดี๋ยวนี้สี่โมงแลงแล้วบ่ทันได้ไปไสอยู่ ทางหน้าเป็นไฟแดงตาลสุมบ่ตาลสุม เนี่ยติดมาฮอดเปียเป็นสามกิโลพอรถมาทางปากเซก็ขึ้นมานี่ครับ รถมาทางไอ้ เดชอุดมก็มาทางนี้มั่งพิบูลมังสาหารก็มาทางนี้มารวมกันเพื่อหนีน้ำท่วม โดยเฉพาะขาเข้าเมืองอุบลรถติดตะไน ผู้ใดพอหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเด้อตอนนี้ติดตั้งแต่หกโมงเช้านะฮอดเดี๋ยวนี้เบิ่งเวลา สี่โมงแลงแล้วก็ยังสิติดไปแบบนี้อีกหลายมื้ออยู่เพราะว่าน้ำบ่ทันลด สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสได้มาไอ้ได้งานจากนครพนม มาส่งนาจะรวย ระยะทางประมาณสี่ร้อยนิดๆที่ร้อยโลนิดๆเอ่อเส้นนี้มันสิผ่านอุบลนะครับก็เลยแล่นมาได้เครื่องทางวังฮอดอำนาจก็เลยเช็คเบิ่งณสถานการณ์น้ำท่วมใน จี พี เอส นี่แหละ มันขึ้นสีแดงบ่รู้ว่าน้ำท่วมว่าซั่นว่า แต่ตอนนี้แล่นเข้ามาใกล้สิฮอดอุบลแล้วล่ะเหลือประมาณสิบกว่ากิโล ผมแล่นมาจากไอ้นครพนมนี่ก็มาผ่าน ไอ้มุกดาหารอำนาจแล้วก็มานี่ล่ะสิเข้าอุบลนี่ล่ะ เนี่ยเส้นทาง สองหนึ่งสองนี่แหละครับ ว่าสิจอดถามรถบรรทุกผู้ใดที่เพิ่นผ่านมาก็บ่ค่อยเห็นเด้อรถบรรทุก ว่ามันไปได้หรือบ่ได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารถบรรทุกใหญ่สิไปได้บ่อันมันสิไปทาง เลี่ยงเมืองทางตะเวนตกอ่ากับตะเวนออกนี่ล่ะสองหม่องล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิไปได้บ่ได้ครับ ปกติในวันทำงานเฮ็ดงานจังซี่เนาะ ทางสิเข้าเมืองอุบลนี่รถติดตะนายเด้ รถหลาย แต่ว่าสถานการณ์จังซี่มันบ่ค่อยมีรถแล่นนะมันก็น่าสงสัยอยู่เด้ เดี๋ยวลองไปหาถามคนเบิ่งก่อน ว่ามันไปได้หรือบ่ได้เพราะว่าบ่ได้มาโดนแล้วเป็นสองเดือนแล้วแหม ตั้งแต่น้ำท่วมนี่บ่ได้มาเลย ก็เลยสิเช็คเบิ่งจักหน่อยครับ ถ้าเช็คว่าไปบ่ได้ก็สิ เปลี่ยนเส้นทางใหม่เด้บัดนี้กลับไปจั่งใดล่ะ หาแนวกินกันนะ เอ้ให้ถามนะ ทางรถใหญ่มันไปได้บ่เส้นนี่ สิไปเดชอุดมไหม ไปเส้นนี้ไปได้บ่นี่เส้นไปทางปากเซนี่ รอบเมืองอ่ะ ได้ยุ่นบ่ บ่รอบเมืองไปปากเซ่เลย
ไปปากไปปากเซ่
เราสิไปเดชอุดมแต่ว่าอ้อมไปทางพุ่นนะได้บ่
ได้ครับได้ได้
ได้เห็นบ่
ออกไปไปพานออกทาง
แต่ว่าทางนี้ก็ไปได้คือกัน
ทางนี้บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจเนาะเดี๋ยวผมบ่กล้าไปผมว่าสิไป ผมเบิ่งบ่เห็นรถใหญ่แล่นไหมผมสิไปพุ่นล่ะเอา เอาเข้าจักยี่สิบบาทเนี่ย มกหยังน้อยเนาะ
มกหน่อไม้มกไก่
เอา เอามกหน่อไม้มกหนึ่ง เอาแก้ว แก้วถุงหนึ่ง บ่มีข้าวกี้วะนี่
บ่ค่ะ
อันนี้สองไม้เอออันนี้ไม้หนึ่งอันนี้ไม้หนึ่งตับไม้หนึ่งเอา เพราะว่าอยู่เทิงรถมีแนวกินอยู่ โอ้ยยามเช้าๆปกติรถสิหลายเนาะ รถบ่หลายเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนลุ้นก่อน เดี๋ยวเดินทางต่อครับ จากการสอบถามแต่ว่าก็บ่แน่ใจหรอกเพราะว่า มันสิมีเลี่ยงเมืองไปทางตะเวนตกไปทางศรีสะเกษ ก็สิท่วมบ่ซั่นแต่ว่าเลี่ยงเมืองไปทางปากเซนี่อ้อมไปทางตะเวนออกนี่ ไปได้ว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวต้องไปหาถามรถใหญ่ทางหน้าอีกก่อน เดี๋ยวเดินทางต่อเลยครับ โอ้นี่มันเป็น อุโมงค์หม้องเฮ็ดก่อสร้างอุโมงค์ก็ยังบ่บ่มีน้ำนะเนาะแสดงว่ามันสิท่วมแตะ ใกล้ๆแม่น้ำมูลแม่น้ำซีล่ะครับแต่ว่าบ่ไปหรอกทาง แต่ว่าไปทางนี้ก็ผ่านคือเก่าได้สะพานข้ามแม่น้ำซีก็ได้ อืมบ่ท่วมบ่ท่วมไปได้ไปได้ เบิ่งการก่อสร้างคืบหน้าไปฮอดไสหรอโอ้คืบหน้าไปไกลอยู่เด่น อุโมงค์ไกลแล้วล่ะต้น โอ้อุโมงค์ด้านนี้แล้วล่ะตัวทางฝั่งตะวันออก เทพื้นเทคอนกรีตแล้วครับทางนี้ เสาไฟ ส่องสว่างก็ติดแล้ว เหลือแต่เก็บงานตัวนี้ เหลือแต่เก็บงานทางขอบขอบทางกลางๆนี่เริ่มแล้วแล้ว เริ่มที่แบ่งเกาะกลางแล้ว อุโมงค์อุโมงค์อุบลครับ แสดงว่าสถานการณ์น้ำท่วมบ่กระทบกระเทือนต่อการก่อสร้าง อุโมงค์ลอดแยกเลยครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางเลี่ยงเมืองไปทางปากเซกันต่อเลยว่าอุ่นใจอยู่ครับว่ารถลังมาทางปีหลายเลี่ยงเมืองทางทิศตะวันออก พอเห็นรถโดยสารไปบุญทลิกก็มาทางนี้ล่ะ แสดงน้ำท่วมประมาณนี้แหละครับฝั่งตะวันออก ขึ้นหลายอยู่ แต่ว่ารถสัญจรได้ โอ้กระสอบทรายกันน้ำให้รถเที่ยวก็ยังๆอยู่ครับ มีแต่ถุงบิ๊กแบกทั้งนั้นเลย น้ำก็ จักสิลดจักสิขึ้นได้เพราะว่ามันไหลลงมาเรื่อยเนาะมันเป็นปลายน้ำเด้ อู้ มาคักมาแหน่แต่น้ำ เป็นเวิ้งน้ำมาคักตัวนี้ ถ้าบ่ค่ากระสอบทรายนี่ท่วมเบิด มันเป็นน้ำไหลผ่านเนาะ มันก็เลยไหลหู้เดียวนะ มาได้มาได้ครับรถสัญจรไปมาได้ ทางเลี่ยงเมืองตะวันออกนี่ เลี่ยงเมืองอุบลไปทางตะวันออกไปทางปากเซนี่ อู้ น้ำสูงกว่าถนน ผมก็เคยเห็นนี่แหละครับ พุ่น สูงกว่าถนน สะพานข้ามแม่น้ำมูลสถานการณ์ล่าสุดครับ ทางเลี่ยงเมืองตะวันออกของอุบล ประมาณนี้แหละครับ ว่าวงแหวนตะวันออกไปพิบูลมังสาหาร ไปช่องเม็ก ถ้าเลี้ยวขวาลอดสะพานก็สิเข้าเมืองวารินล่ะ แต่เฮาก็สิข้ามสะพานไปนี่ล่ะ ไปทางเดชอุดมอ้อมเมืองครับ จากไฟแดงตาลสุ่มมาฮอดวงแหวนตะวันออกนี่แหละครับ สะพานวงแหวนตะวันออกเลยรถติด ก็เริ่มห่างออกมานี่ ไปต่อ น่าจะรวยพุ่นละครับ แล่นเลี่ยงเมืองทางตะวันออกอ้อมมาพี่ละครับไฟแดงเดชอุดมนี่ล่ะ แต่ว่าขากลับบ่แน่ครับ อาจจะไปทางเลี่ยงเมืองตะวันตก นี่มองมองเขาเจ้าว่ามันท่วมมันสิไปได้บ่แต่ว่าก็เห็นรถแล่นอยู่เด้ นี่ครับ ตรงไปเฮาก็สิไปเลี่ยงเมืองตะวันตกพุ่นล่ะ แต่ว่าสิเลี้ยวซ้ายไปพุ่นน่ะเดชอุดมน่าจะรวยพุ่นล่ะครับ บ่แน่ครับขากลับอาจจะได้เบิ่งทางตะวัน ตกว่ามันท่วมหรือบ่ท่วม คลิปนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จัก